มาต่อกันที่ อี พี ที่ สาม ของ New Patek Philippe สองพันยี่สิบห้า at Watches and Wonders เรือนที่ เจ็ด Annual Calendar Moon Phase รุ่น สี่เก้าสี่หก อาร์ Rose Gold Version ใหม่ ตัวเรือน สามสิบแปด มิลลิเมตร ที่เคยสร้างกระแสเมื่อเปิดตัวด้วยวัสดุที่ไม่ฝังอัญมณีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จับคู่เข้ากับสีทอง Rose Gold อันอบอุ่น เข้ากับหน้าปัดสีน้ำตาลเกาลัด ที่โดดเด่นด้วยการตกแต่งขัดเงาแบบธรรมชาติ ฟังก์ชันนาฬิกายังคงเป็นจุดเด่น โดยมีหน้าปัดย่อยแสดงวันและเดือนที่อยู่ระหว่างตำแหน่ง เก้า สิบ และ สอง สาม นาฬิกาตามลำดับ รวมถึงช่องวันที่แบบมีกรอบที่ตำแหน่ง หก นาฬิกา มีการแสดงข้างขึ้นข้างแรมที่แม่นยำ ซึ่งต้องปรับเพียงครั้งเดียวทุกๆ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี เรือนที่ แปด Civitas รุ่น เจ็ดหนึ่งสองแปด สี่สิบ มิลลิเมตร คอลเลกชันนี้เพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ได้นำดีไซน์สี่เหลี่ยมจัตุรัสพร้อมขอบโค้งมนอันโดดเด่นของคอลเลกชันมาสู่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบ มิลลิเมตร ที่มีความอเนกประสงค์มากขึ้น หน้าปัดมีให้เลือกทั้งสีขาวและสีทองชมพู ตกแต่งด้วยลายนูนแนวนอน โดยมีสีสันให้เลือกคือ สีน้ำเงินเทา sunburst หรือสีน้ำตาล การบอกเวลาไม่ได้ถูกละเลยเพื่อความมีสไตล์ โดยมีเครื่องหมายบอกชั่วโมงและเข็มนาฬิกาเคลือบสารเรืองแสงที่ทำมาจากทองคำขาว ส่วนช่องวันที่ก็ได้รับการตกแต่งอย่างหรูหราเช่นกัน โดยมีกรอบทองคำขาวอย่างสง่างาม รุ่นใหม่ของ Patek Philippe ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ รอรับชมกันต่อได้ใน อี พี สี่ และถ้าหากใครสนใจนาฬิกาแบรนด์นี้หรือแบรนด์อื่นๆ ก็สามารถเข้ามาชมได้ที่ Siam Watch Club ศูนย์รวมนาฬิกาหรูครบจบในที่เดียว